สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการฟลุ๊คหลองทีวีนะครับ ก็จะช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็ สุ่มกาชา นี่ครับ สุ่มกาชา 30 เมตร มีโอกาสได้ ซูเปอร์ลีโอนาร์ด 6-8 ดาวนะครับ ก็ถ้าใครได้ 8 ดาวก็คุ้มไปครับ 6-7 ดาวก็คุ้มนะครับ แต่ มันไม่ค่อยดีครับ นี่ครับผม ก็ จะ มาสอน ไม่ใช่ ผมก็จะมาทำบั๊กให้ดูนะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับ คนที่เล่นจริงจัง ก็ถ้าผมบั๊ก ไปก็อย่าด่าผมเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วเรามาส่ง F กันครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ดู เอานี้กัน เล่นไปแล้ว เดี๋ยวผม หาไอ้นั่นก่อน ผมอยากได้มากเลย ผักหายไปไหนวะ แครอท ไม่ใช่ ฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกไม่มี ฮอทดอก ฮอทดอก ฮอทดอกไปเฮ้ย เจอแล้ว ฮอทดอกโอ้โหเล่นครบเลยเสื้อ คำหยาบก็ขอไปด้วยนะครับ งั้นก็ นี่กัน ไป ครับ เรามาดูกันนะครับ ผลที่ เราบักได้นั้นมันจะเป็นยังไง ก็ถ้าใครอยากได้ก็ ผมจะทิ้งไอดีไว้ด้านล่างครับ แล้วส่ง F กันมาครับ ทักได้ไม่หยิ่งครับ ก็ผมจะออนเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแจ้งเตือนนะครับ จะว่าผมจะออนเวลาไหนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็มีบั๊ก PVP อยู่นะครับ ซึ่งหากันได้ไม่ง่าย ก็เลยต้องทำการซื้อขายนะครับ การซื้อขายนี้ซึ่งมีราคา อยู่ที่ 90 ทูนะครับ ซึ่ง 90 ทูนี้ผมก็จะเอามานะครับเติมเกมมา Rangers นะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกตรงๆนะครับ มันไม่ใช่ หากันง่ายๆนะครับ โปรนี้ โปร PVP แต่ โปรแบบ บักป้อมอมตะนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันตะตลอด นี่ครับผมให้ฟรีได้นะครับ คิดค้นมาแล้วผมก็จะให้ฟรีได้ แต่บัค PVP นี่ มัน นั่นกันไม่ได้จริงๆครับ มันให้ฟรีกันไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมก็กว่าจะหาเจอนะครับเขาไม่มีใครให้ฟรีเลยครับ ผมบอกตรงๆครับ นี่ครับ ก็จะใช้เวลาระยะหนึ่งครับ อมตะอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าใครที่ ไม่ผ่านนะครับ ใช้บัค PVP ไม่ใช่ ใช้บัคป้อมอมตะแล้วไม่ผ่านนะครับ ผมถือว่าโรยถ้วยมากครับ ซึ่งโอกาสที่จะผ่านในแบบสเตจพิเศษนี้ 99% ครับ โอกาสที่จะแพ้ บอกตรงๆนะครับ 1% ครับ มันก็มีสิทธิ์ผ่านมากครับ ดูสิ เห็นไหม แค่บั๊กเนี่ยครับ เห็นไหมไอเนี่ย ข้างบนมันอมตะตลอดอ่ะ มันแบบ เฮ้ย แบบคนถาม เอ้า เฮ้ย ทำไมมันอมตะตลอดวะ แล้วทำยังไง โอ้ ไอ้เฮียนี่โกงอะไรประมาณนี้ครับ ผมแบบมันไม่ใช่โปรโดยตรงครับ ไม่มีวันโดนแบนนะครับ มันเป็นบั๊กนะครับ แล้ว ใครที่สนใจ อยากได้ก็ ผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ ใครอยากได้บั๊ก PVP 90 ทูนะครับผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ครับ นี่ครับก็ผ่านง่ายๆเราจะมาลุ้นตัวด้วยนะครับ ดูจะได้ตัวอะไรกัน ส้มๆแค่คุย เฉียดอีกแล้วนะครับ ผมเฉียดหลายรอบครับ เสียใจมาก ก็ แค่นี้นะครับ ก็จะมาบอกไว้ว่าโปรนี้ทัก ID Line มาแล้ว ทักดีๆนะครับอย่า แบบ อย่ารัว งั้นผมบล็อกครับ เพราะว่า บางทีก็ผมก็อาจจะตอบช้า เพราะว่ามีหลายคนที่ให้ผมสอนบั๊กนะครับ PVP 90 โทครับ ก็ สเตจพิเศษ ฟรีครับ นี่ครับ ก็จะมาบอกกันไว้ณที่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวนะครับ ขอบคุณครับ